Baanpugun Artistic ค่ะ คลิปนี้ก็ทำพวงมาลานะคะ ก็มี 2 อันด้วยกัน วงรีกับวงกลม แบบก็จะคล้ายคลึงกับเมื่อปีที่แล้วเลยค่ะ งานนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นของร้านวิไลวันค่ะ โดยคุณแตมนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลาของบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดนะคะ มี 2 พวงด้วยกัน ตัวหนังสือก็ค่อนข้างเล็กมากค่ะ ต้องค่อยๆทำตัดทีละตัวนะคะ อันนี้คือตัดมือใช้มือค่ะ แล้วก็ใช้ลวดความร้อนทำทีละตัวทีละตัว ริบบิ้นสะบัดอยู่เรื่องริบบิ้นนี่นะคะ คุณ Baanpugun ก็ไม่ยอมแพ้ใครเลยเนาะ สามารถอยู่ เห็นความหนาไม่เอ่ย หนามากๆเลยค่ะ นี่คือ step ที่คุณแตมกำหนดมานะคะ ว่าแต่ละชั้นต้องมีความหนาเท่าไหร่ เวลาที่ขึ้นวางแล้วเนี่ยก็จะ grand มากๆ คือแบบหรูเลิศอลังการแบบที่สุดของที่สุด ตัวริบบิ้นนี่สามารถถอดได้นะคะ จะให้ถอดจะให้ล็อกอะไรได้หมดเลย ก็จะมี option นิดนึงหน้าตาแบบนี้ค่ะ เลอเลิศเหลือเกิน สวยอลัง อันนี้ไม่ได้ไปใช้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณแตมจะต้องตกแต่งเพิ่ม ก็จะต้องมีดอกไม้ มีอะไรต่างๆ นานาแบบว่าก็ให้สวยงามลงตัวสมเกียรติกันเลยทีเดียว เห็นไหมล่ะ เรื่องริบบิ้นก็บอกแล้วว่านะจ๊ะ เต็มที่สะบัดเหมือนไม่ใช่โฟม พี่โป๊ตก็คือต้องยืนประคองอยู่อย่างนี้ <laughs> เวลาจะถ่ายคลิปที่ไรลมมาทุกทีก็ไม่กล้าแบบวางเอาไว้นะคะ ต้องให้พี่โบ๊ทช่วยประคอง เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดลมพัดตึ้งนี่คือแบบ กรี๊ดกรี๊ดเลย เมื่อตะกี้นี่เป็นสีชมพูใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ ก็จะไม่ได้เหลืองแบบเหลืองขนาดนั้น ก็จะเป็นแบบนวลๆนะคะ ให้มันดูคลาสสิก ให้มันดูหรูหรา ผู้ดิบผู้ดี คุณหนูคุณนายอะไรแบบนั้นไป เรียบร้อยค่ะ ออกมาเป็นอย่างนี้เลย ก็เป็นทรงกลมนะคะหรูหรามาเห่า ขอบคุณคุณแตมนะคะ ร้านวิไลวันนะคะ คือใช้กันมายาวๆยาวๆหลายๆปีมากๆเลยค่ะ ก็ Baanpugun ก็ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานสำคัญของงานหรูๆหรางาน luxury นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ก็ติดตามต่อคลิปหน้านะ ว่า Baanpugun จะมีอะไรมาอวดนะคะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ